อย่าอืดนะพรุ่งนี้อย่าอืดนะ อย่าอืด ยิ้มสวยจัง
เหลืองอ๋อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลึกรักใหญ่แล้ว
วันนี้ชอบใครชอบชุดไหน
ชาล็อตค่ะ
ชาล็อตชอบชาล็อต ชาล็อตสวยมากคนดีชอบชาล็อตคนเดียว
ชุมพร ชุมพรจังหวัดที่สอง ชุมพรจังหวัดที่สอง
นี่ชอบนี่ชอบไก่ชนมากเลย
ชอบชาล็อต
อ๋อนครไงนคร
โอ้จริง
นครใช่ไหม
นครนครนคร
นครอะไรอ่ะ
นครศรีธรรมราช
ศรีธรรมราช
ใช่
มาก็ชอบ
ไม่ชอบท่าช้างเหรอ
ถ้าช้างมีอะไรเนาะ
ไม่ชอบท่าช้างเหรอ
ถ้าช้างยังต้องมีวีลแชร์มาด้วยเนาะ
อ๋อ
โอ้ แล้วมอเตอร์ไซค์ไม่ชอบเหรอ
ชอบชอบ
ขอโทษขอโทษน้องยังไม่โตเดี๋ยวแป๊บเดียว
เธอได้กินร้านนู้นป่ะน่ะใช่ปะ กินเมาเหรอหรืออะไร ไม่ได้เมา
บังใครไหม
ไม่ไม่ไม่บังพี่หวันเอาเลยเอาเลยพี่หวันไม่บัง
แปลกๆนะวันเนี้ย
เต็มที่เลย
พี่ฟ้ากลับแล้วครับ พี่ฟ้ากลับแล้วครับโนชาไปก่อน
เฮ้ยมีถุงนี้ด้วย
อะไรอะ บิด เข้าไปดีไปหาพี่ฟ้า
จะหล่อใช่ไหม
แล้วสีเสื้อเขากับไอ้ข้างหลังนั้นเหมือนกันเลยสีสีเหลืองเหมือนกัน อ้าวนินทา
อันนี้ชอบสแน็คสแน็คก็
นินทาก็ได้ยินอีก
ชอบชาล็อตจ้า
ชอบชาลอตจบ
ชอบ
เธอไม่ต้องพูดเราเห็นเธอนอกใจเราบ่อย
ไม่แต่เราอะแต่เรารักแต่ว่าเราชอบเธอไงเราชอบเธอไง
เราก็ชอบเธอ
เออ
ก็เธอบอกให้ดูแล
เราชอบเธอเธออย่า
ถูกแล้วดีแล้วดูแลน้อง
เธออย่าเอิดตาเธออย่าเอิดเดี๋ยวเธอเอิดดีตาย
รีบรีบโตดิลูก
เออ
น่ารักหาอะไรกินกันด้วยนะข้างหลังอ่ะ
ไม่เอา เดี๋ยวกลับบ้านเลย
แต่ว่าร้านนั้นน่ะอยากกิน
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
ต้องขับรถไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ถ้าใครขับรถห้ามกินร้านนั้น เดี๋ยวเมา
แล้วกินไปแล้วอ่ะ
ก็นอนนี่รอไปเลยรอจนกว่าจะหาย พรุ่งนี้หนูมีซ้อมกับมีไลฟ์อย่าลืมนะ
จ้า
ยิ้มเลยโห
โอ้
ดูดูนะเวลาไลฟ์อ่ะ พรุ่งนี้มาได้ไหม ได้ไหมไม่รู้อ่ะ เออเออใช่ใช่
กี่โมงคะพรุ่งนี้
ทุ่มหนึ่งปะ
หลายทุ่มครึ่ง
ไม่ใช่ทุ่มหนึ่งเหรอ
ฝากบอกชาด้วยว่าแท็กผิดแท็กอะไรนะ
ชาลอตหนูว่าเกาดอกไม้มาให้ไม่ได้
น่ารักอ่ะ ใครสอนน้องเนี่ย ใครสอน
ใครสอนใครสอน
เพื่อนจุ๊บเล็ก
แรงมาก
น่ารักน่ารัก
ดูการ์ตูนมา ก็เลยจำ
ดู เดินหน้าอเมริกาแล้วนะ
ของฝากด้วยของฝาก
เอาป้ายไปเอง
ตั้งไฟไฟด้วยนะ
แค่เดียว
คนท้ายอ่ะเพิ่งเข้าไปข้างในนะ ข้างในไฟมันช็อต
ไม่เข้าอยู่แล้วค่ะ หัวใจอยู่นี่
หัวใจอยู่นี่
หัวใจเข้าอยู่แล้ว จะเข้าไปทำอะไร
คนคนที่เรารักอยู่นี่เราไปเข้าไปข้างในทำไม ใครเข้าก็เข้าเลยฉันอยู่ข้างนอก
จริงหนูอยู่ด้วยพี่ขวัญ
คน คนที่เรารักอะมันอยู่ตรงนี้เราจะไปข้างในทำไม
ไปไหนอะ ไม่ไม่ไปไหนเนี่ย พี่ขวัญลุกขึ้น
ไฟไหม้ไฟไหม้
พี่ขวัญ ไม่ไม่คือ
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไม่หนูต้อง
แยกแยกย้ายก่อนแยกย้าย ไม่ใช่ไฟไหม้มันไฟมันเฉยๆ บ้านก็เก็บไปก่อนเพราะว่าไม่ใช่สายไฟมัน มา ข้างในสายไฟ บันไดไหมบันไดไหมบันไดดีกว่าบันไดดีกว่าชาลอตบันได
อย่ารีบอย่ารีบอย่ารีบ
มันเบรกใครกันแน่ ฉันรักชาลอต
งงมาก
ฝากความปกติไว้ด้วยนะ โอเคไม่เป็นอะไร
ไม่เพราะคนปกติแล้ว ชาลอตนะ
ชาลอตเข้าไปอยู่ข้างใน